ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือกุ้ง ล็อบสเตอร์ ค่ะสมัยก่อนถ้าใครสั่งอาหารแล้วก็สั่งกุ้ง ล็อบสเตอร์ เนี่ยโอ้โหแพงค่ะแต่ตอนนี้เกษตรกรไทยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลี้ยงเองผลิตเองส่งขายเองรวยเองค่ะอย่างเช่นป้ารำพันนุ่มคอนบุรีแห่งนี้นะคะเป็นชาวเกษตรกรที่อาศัย อ่างเก็บน้ำพระปงเป็นอ่างเก็บน้ำพระราชทานมาใช้ในการเลี้ยง กุ้ง ล็อบสเตอร์ จนวันนี้รวยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า คุณป้าจะแนะนำวิธีการเลี้ยงอย่างไรไปกันค่ะ ยุทธศาสตร์พัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจอมทัพไทย เป็นการนำเอาการพัฒนาอาชีพและการพัฒนาด้านจิตใจมาใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับภัยลัทธิคอมมิวนิสต์ที่แทรกซึมไปทั่วบริเวณพื้นที่ราบเชิงเขาบรรทัดในเขตรอยต่อของจังหวัดปราจีนบุรีนครราชสีมาและบุรีรัมย์ด้วยโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีตามพระราชดำริ มีการพัฒนาแหล่งน้ำสร้างอ่างเก็บน้ำตามแนวเขาบรรทัดตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนเจ็ดอ่างเพื่อให้ประชาชนพัฒนาอาชีพได้จากแหล่งน้ำพระราชทานซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานโดยไม่ละทิ้งหมู่บ้านเนื่องจากปัญหารุนแรงตามแนวชายแดนได้ผลเป็นอย่างดียิ่ง พร้อมกันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ยังทรงมอบเครื่องมือในการดำเนินชีวิตนั่นคือแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เป็นหลักคิดแก่ประชาชนในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีตามพระราชดำริ มีการรวมกลุ่มพัฒนาอาชีพการเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของรำพันนุ่มคอนบุรีเกษตรกรตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
ก็มีคุณอำนาจเขาไปเลี้ยงก่อนเขาก็มาแนะนำชาวบ้านตอนแรกก็ห้าสิบห้าสิบยังไม่เชื่อใครเท่าไหร่พอลุงรวดเขาเลี้ยงพอไปช่วยเขาจับ มันได้ดี ได้ดีกว่าทำทุกอย่างที่ทดลองมาก็เลยไปเอามาเลี้ยง เอามาลงบ่อละพันห้าร้อยตัวจับมันได้บ่อละเก้าสิบกว่าโล ตอนนั้นยังได้โลละสี่ร้อยบาท กำไรเกินครึ่งสองเท่าเลย
วิธีการครั้งแรกพอเอามานี้เราต้องทำยังไงมั่งคะ
ที่เดือน เริ่มแรกก็ต้องขุดบ่อแล้วก็วางท่อน้ำดูน้ำให้ดีว่าน้ำระบบไหนที่สมควรจะอยู่กับกุ้งของเราตอนเย็นเราก็เอาอาหารไปให้เราก็ใช้ กล้วยน้ำว้าที่สุก คั่นให้ละเอียด แล้วก็เอาอาหารไปผสม ก็มาให้กุ้งกิน ขวดพลาสติกแทนที่เราจะเอาไปทิ้งแล้วก็มาทำเป็นคอนโด และกล้วยเราก็ไม่ต้องขายเอามาเอามาเลี้ยงประหยัดอาหารได้อีกก็ใช้เศรษฐกิจ พอเพียงของในหลวง แล้วก็ใช้น้ำของในหลวงที่ประทานมาให้ที่เขื่อนพระปงจ้ะ
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา อ่างเก็บน้ำพระปรง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว จึงเป็นแหล่งน้ำพระราชทานที่ได้ชุบชีวิตใหม่ให้กับเกษตรกร ได้พบหนทางในการประกอบอาชีพใหม่ ด้วยการเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสร้างรายได้ที่ดีให้กับเหล่าเกษตรกรในช่วงรอผลผลิตจากนาข้าว และเป็นการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าจากอ่างเก็บน้ำพระปงอีกด้วย
จะมีทั้งข้าวทั้งกุ้ง ในพื้นที่เดียวกันเอาจากที่ไอ้ในบ่อพลาสติกนั่นแหละเอามาปล่อยได้ให้ได้นิ้วหนึ่งค่ะประมาณ
ค่ะ ได้นิ้วก่อน
ได้นิ้วก่อนเอามาลงบ่อนี้ค่ะเศรษฐกิจในหลวงค่ะเราต้องใช้ให้คุ้มค่ะปลูกตะไคร้หัวข่ามีพริกมีฝรั่งแล้วก็เอาน้ำจากในบ่อกุ้งนี้ค่ะขึ้นมาลด
ต้องอัดซอส ที่สำคัญ ยุทธศาสตร์สร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน เข้าใจ เข้าถึงและพัฒนา ด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำ พร้อมโครงข่ายระบบคลองส่งน้ำ ซึ่งช่วยผันน้ำส่งเข้าพื้นที่เกษตรกรรม นับพันไร่ ยังเป็นเครื่องกีดขวางการรุกรานจากกองกำลังต่างชาติ นับเป็นพระบรมราโชบายอันแยบยลในการปกป้องอธิปไตยของชาติ อันถือเป็นภารกิจหลักของกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ได้ยึดมั่นในอุดมการณ์เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน
ซึ่งต้องการความรักความสามัคคีต้องการทำให้พื้นที่ต่างๆเกิดความปลอดภัยให้ทุกคนไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วก็ทุกหน่วยทุกส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ชลบุรีนี้ประชาชนแล้วก็ทาง ส่วนมหาดไทยก็ตามหรือว่าส่วนราชการต่างๆเราขับเคลื่อนไปด้วยกันแล้วก็เข้าใจงานแล้วก็สามารถที่จะทำให้สิ่งต่างๆบรรลุผลสำเร็จ
และด้วยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จอมทัพไทย ทรงใช้การพัฒนานำการทหาร วันนี้คือเครื่องมือสร้างความมั่นคง ที่เหล่าทหารในพื้นที่น้อมสนองพระราชดำริ พัฒนาเครือข่ายแห่งสายน้ำ และพลิกฟื้นสร้างชีวิตของราษฎร ตามแนวชายแดนไทย ได้มีชีวิตใหม่ที่ผาสุก พระองค์จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ดวงใจของแผ่นดิน สุดยอด
สุดยอด
และนี่ก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำพ่อสอนที่พระราชทานให้กับสงฆ์นิกรของพระองค์ ได้มีความยั่งยืนกับอาชีพเกษตรกรรม วิถีแห่งไทย สวัสดีค่ะ